สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปในงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล M District Sense of Thai สองพันยี่สิบห้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปทรงเปิดงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล M District Sense of Thai สองพันยี่สิบห้า ซึ่งศูนย์การค้า Emporium M Quartier M Sphere ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม มูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดขึ้นเป็นปีที่สี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งเพื่อสืบสานงานหัตถศิลป์ไทยตามรอยพระราชปณิธานที่ทรงทุ่มเทมาตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี นำไปสู่การสร้างชีวิตและอาชีพให้แก่ประสบนิกร และรักษามรดกภูมิปัญญาแห่งไทยอันล้ำค่าให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์และงานหัตถกรรมชุมชน จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพ อาทิ ผ้าไหมมัดหมี่ลวดลายทันสมัย เช่น ลายดาว ลายคลื่นทะเล และลายยามเย็น ที่มีความเป็นสากล ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน สีสันเรียบง่าย รวมทั้งผ้าไหมพิมพ์ลายพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ ซึ่งผลิตจำนวนจำกัด นำมาจำหน่ายเป็นที่แรก ผ้าขนแกะ ผลงานสมาชิกศิลปชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดอกไม้ประดิษฐ์ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีรับสั่งเมื่อครั้งเสด็จไปทรงงานณจังหวัดเชียงใหม่ ให้นำดอกวิสทรีเรีย ดอกลาเวนเดอร์ เอื้องผึ้ง เอื้องม่อนไข่ และเอื้องช้างน้าว มาทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ เครื่องเคลือบดินเผา ชุดรับประทานอาหารที่เป็นสำรับไทยและสำรับข้าวแช่ไอศกรีมสามมิติ จากพิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ลายประตูพระบรมมหาราชวัง รสมะพร้าวอ่อนเคลือบชิ้นช็อกโกแลต รวมทั้งของเบ็ดเตล็ด และของที่ระลึกจากร้านค้าพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน และพิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จากนั้นเสด็จไปยัง เอ็ม ทาวเวอร์ ชั้น สิบสี่ ในการนี้พระราชทานประกาศเชิดชูพระเกียรติและเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมและการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรมตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทยซึ่งทรงได้รับการถวายจากนางโอเดรอาซูเลผู้อำนวยการใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกณกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด แก่พิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สำหรับเก็บรักษาไว้เพื่อจัดแสดงในวาระโอกาสที่เหมาะสมต่อไป จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ The Symphony of Thai Textile ซึ่งนำเสนอผลงานการออกแบบสุดพิเศษจาก สิบสี่ แบรนด์ดีไซเนอร์ชั้นนำของไทย ที่ได้แรงบันดาลใจจากหนังสือพระนิพนธ์ Thai Textile Trend Book โดยนำผ้าไหมลายพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ ผ้าไทยจากชุมชนต่างๆ และมูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาใช้ในการสร้างสรรค์ชุดแฟชั่นโชว์ เพื่อสะท้อนคุณค่าของผ้าไทยที่ทันสมัย ส่งพัฒนาต่อยอดและสืบสานอนุรักษ์ผ้าไทยและงานศิลปหัตถกรรม ให้มีความร่วมสมัย สามารถก้าวสู่ระดับสากล เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน อาทิ แบรนด์เธียเตอร์ ที่ใช้ผ้าย้อมสีธรรมชาติ สามหมวดที่ต่างกัน ทั้งผ้าพื้น ผ้าลายตาราง และผ้าพิมพ์ลายทาง นำทั้งสามส่วนมาปรับแต่งให้เป็นมินิคอลเลกชันที่เหมาะกับการแต่งกายในปัจจุบัน แบรนด์อิชชูที่ถ่ายทอดกลิ่นอายของความเป็นไทยร่วมสมัย ผสานเสน่ห์ของผ้าไทยเข้ากับโครงสร้างแบบโมเดิร์น นำงานสานที่กลายเป็นดีไซน์ร่วมสมัยที่แฝงความประณีตแต่เรียบง่าย ที่สื่อถึงวิถีชีวิตที่ยั่งยืน แบรนด์วิชรวิทย์ที่สร้างสรรค์เสื้อผ้าที่ผสมผสานความเรียบง่าย เข้ากับมุมมองเชิงวัฒนธรรมและศิลปะร่วมสมัย ที่สวมใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน ได้แรงบันดาลใจจากรูปทรงธรรมชาติ มาผสมผสานกับลายผ้าพระราชทานลายนกยูง และแบรนด์สิริวัณณวรี นำเสนอชุดเดรสผ้าไทยร่วมสมัย ทรงเน้นงานฝีมือชั้นสูง craftsmanship ผ่านเทคนิคการพาด พัน และจับเดรสด้วยมือ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของแบรนด์ รวมทั้งให้ความสำคัญกับการใช้ผ้าผืนใหญ่ เพื่อคงไว้ซึ่งความงดงามตามธรรมชาติของเนื้อผ้า และมุ่งเน้นการแสดงเสน่ห์ของผ้าไทย ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลและเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวัง ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเชิญชวนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชัน สมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้ ทั้ง Play Store และ App Store